สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาทำเจ้าต้นเทียนทะเลกันนะครับผม วันนี้เราจะมาทำอะไร วันนี้เราจะมาเก็บกิ่งแห้งๆนะครับ เราก็มาตัดกิ่งแห้งๆออก แล้วก็ที่แตกตาตามง่ามเนาะ เราจะเก็บทำความสะอาดกัน ต้นเทียนทะเลเพื่อความสะอาดของต้นไม้และสุขภาพไม้นะครับผม เราไม่ควรทิ้งไว้นานเนาะ ครับ อันนี้ก็นั่งทำกันอยู่ที่ชมรมบอนไซกรุงเทพนะครับผม อันนี้ก็จะมีท่านประธานชมรมของเรานะครับผม เฮียบ๊วยคอยแนะนำนี่ แล้วก็คอยเก็บกิ่งแห้งๆ ปลายกิ่งนะครับผม เพื่อความสวยงามของไม้และเพื่อสุขภาพของไม้ เราควรเก็บนะครับผม ครับ ไปชมภาพบรรยากาศกันได้เลย
นี่ด้วยนะ
ไปครับ
นี่
นี่ด้วยนะ
เนี่ยปลายแห้งๆพวกเนี้ย เนี่ยต้องมาเล็มออกให้หมดนะเนี่ย พวกนี้เห็นไหมปลายมันแห้ง
อันไหน
เนี่ยแห้ง เอาไม่แห้งเนี่ย
อย่างนี้ดิ
อันไหนที่มันแห้งๆมันตายไล่เล็มออกให้หมด
Sorry ass DJ.